สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับเป็นข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ฟังเหตุผลชัดๆทำไม นักร้องค่ายโตเกียวคนนี้ ไม่ได้ไปต่อ เพราะเหตุผลแบบนี้ ป๊าดแม่นนักร้องคนใดเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับล่าสุดนะครับก็คือทางบอสบิ๊กเราได้มีการไลฟ์สดนะครับพี่น้องแล้วก็ได้มีการมีทาง เอฟ ซี นะครับเข้าไปถามหานะครับถามหาพี่เวิร์นนั่นแหละครับพี่น้องนักร้องคนนี้ก็คือพี่เวิร์นนะครับโตเกียวมิวสิกว่าพี่เวิร์นหายไปไสคือบ่เห็นมาร้องเพลงเลยช่วงนี้นะครับพี่เวิร์นไปไสเนาะประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วก็ ทางค่ายนะครับอ่าขอไปครับทางเพจสบายดีทูดีเพิ่นก็ได้ออกมาลงนะครับพี่น้องก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจ สบายดีทูเดย์แล้วก็เพจจุดดราม่านะครับซึ่งโพสต์แรกนะครับทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้นะครับโพสต์ว่า เคารพการตัดสินใจของพี่เหวินนะครับแล้วก็เป็น รูปหัวใจนะครับพี่น้องทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะครับอันนี้โพสต์แรกโพสต์ต่อมานะครับอันนี้สิเป็นคลิปพร้อมพี่น้องเป็นคลิปของทางบอสบิ๊กชี้แจงนะครับเพิ่นโพสต์ว่าจากปากบอสเรื่องพี่เหวินนะครับซึ่งในคลิปนะครับทางบอสบิ๊ก เราได้มีการอธิบายชี้แจงว่านะครับที่พี่เหวินนะครับช่วงนี้บ่ได้ไปร้องเพลงนะครับหรือว่าบ่เห็นพี่เหวินเลยเพราะว่าพี่เหวินนะครับเพิ่นขอนะครับไปเฮ็ดธุรกิจไปดูแลธุรกิจครอบครัวของเพิ่นคือเก่าประมาณนี้พี่น้องแล้วก็มีพ่อมีแม่ ที่ต้องดูแลที่อายุหลายแล้วซึ่งบอสบิ๊กแล้วก็เว้าในคลิปนะครับพี่น้องเอาตรงๆว่าแล้วว่าพี่เวิร์นเนี่ยเพิ่นบ่ได้มีปัญหาหรือว่าเดือดร้อนเรื่องเงินเลยประมาณนี้พี่น้องแล้วการเริ่มต้นเราก็บ่ได้เข้ามาเป็นนักร้องอยู่แล้วเราเฮ็ดเบื้องหลังอยู่แล้วสู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือสรุปง่ายๆนะครับหลังจากนี้ก็คือว่าทางพี่เวิร์นนะครับก็อาจจะ บ่ได้ไปต่อในฐานะนักร้องเพราะว่าเพิ่นขอไปดูแลธุรกิจ ของเพิ่นนะครับแต่ว่าพี่เหวินไม่ได้ออกจากค่ายโตเกียวไปไหนนะครับเพิ่นก็ยังสิไปเฮ็ดเบื้องหลังดูแลเบื้องหลังอยู่คือเก่าประมาณนี้พี่น้องซึ่งวันที่ห้าที่สิฮอดนี่พี่เหวินเพิ่นก็สิมาคือกันนะครับนะมามาในงานลงเสาเอกเสาโทของบอสบิ๊กนั่นแหละครับพี่น้องพี่เหวินเพิ่นก็สิมาเนาะครับ ก็คือเดี๋ยวในช่วงของการประกาศเป็นทางการถ้ามีการประกาศเป็นทางการอีกทีนึงกับผมเสียวออกมาอัปเดตมาเว่าสู่ฟังอีกทีนึงพี่น้องก็คือสรุปง่ายๆตอนนี้พี่เหวินนะครับก็คือสิเฮ็ดเบื้องหลังนะครับแล้วก็ขอนะครับไปเฮ็ดธุรกิจครอบครัวของเพิ่นคือเก่าประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สิมีทาง เอฟ ซี นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังเด้อครับหลังจากที่ทางเพจสบายดีผู้เดเพิ่นได้เอาคลิปมาลงนะครับซึ่ง เอฟ ซี ท่านแรกอะเข้ามาคอมเมนต์ตรงกันพี่น้องเพิ่นบอกว่า น้องเขามีธุรกิจส่วนตัวค่ะ น้องน่าจะขอตัวไปดูแลธุรกิจกระตรงกับที่บอสบิ๊กว่านั่นแหละครับนะครับผม ทั้งนี้นะครับท่านที่สองก็บอกว่าน้องเหวินไปทำเบื้องหลังค่ะนะครับ แล้วก็อีกท่านสุดท้ายพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็สงสัยว่ายังไงคะแอดเคลียร์ทีนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี ท่านอีกท่านหนึ่งก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ว่า น้องก็ยังอยู่กับค่ายค่ะนะครับ อยู่เบื้องหลังให้กับค่ายค่ะนะครับก็ชัดเจนนะครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆนะครับ พี่เวิร์นเพิ่นสิไปเฮ็ดเบื้องหลัง แล้วก็ขอไปเฮ็ดธุรกิจครอบครัวของเพิ่นประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอสบิ๊กแล้วก็บอกอยู่ว่าพี่เบิร์นเพิ่นอาจจะคิดว่าเพิ่นนี่อายุหลายแล้วนะครับ อาจสิบ่เหมาะกับการเป็นนักร้องประมาณนี้หรือเปล่านะครับ เพิ่นก็เลยขอไปเฮ็ดธุรกิจครอบครัวของเพิ่นแล้วก็สิเฮ็ดเบื้องหลังคือเก่าประมาณนี้พี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ